สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 17 กรกฎาคม 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน งวดใหม่แล้วงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 4 ตัวของแอดฝน งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์คำนวณได้ 5 6 7 8 6 ก็เข้านะครับ หวยออก 336 งวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้ 0123 ทุกท่าน 0123 วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 1/8/67 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวของแอดจิรนันท์ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 901 หลุดนะครับ หวยออก 336 งวดใหม่คำนวณได้ 234 นะครับ สูตรนี้ ใครตามก็แคปหน้าจอไปทุกท่าน ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับ เด่นบนเลขเด่น 3 ตัว ต่อมาก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับ เด่นบน 110 หน่วยเลขเด่น 4 ตัว งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้ 6 7 8 9 ก็มีเลข 6 นะครับ เข้าตำแหน่งหลักหน่วย งวดใหม่สูตรนี้คำนวณได้ 8901 นะครับ 8901 เด่นบน 110 หน่วย เลขเด่น 4 ตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวรูปแบบนี้งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 5 กับ 6 6 เข้านะครับ งวดใหม่ได้ตัวเดิมทุกท่านก็คือ 5 กับ 6 นำข้อมูลไปใช้อย่างมีสติทุกครั้งนะครับ เป็นเพียงสูตรคำนวณ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนล่าง เลขเด่น 4 ตัวของแอดพันข้าวเหนียว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 5 6 7 9 ทุกท่าน 5 6 7 9 วันที่อยู่ด้านบน 1/8/2567 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวมาได้ 1 ถึง 2 ตัวพื้นหลังสีดำ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้มีเลข 6 นะครับที่เข้าคำนวณได้ 269 งวดใหม่ขออภัยงวดก่อนหน้าคำนวณได้ 026 ก็เข้านะครับ งวดที่ออก 503 สองงวดหลังสุดเข้าทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์คำนวณได้ 456 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ เด่นบนเลขเด่น 3 ตัว งวดใหม่ได้ 456 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวของแอดมุก งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 013 3 ก็ไปหลักร้อยทุกท่าน อาจารย์มีแนวทาง 3 งวดหลังสุดมาให้ดูด้วยนะครับ ไล่เรียงดูได้เพิ่มเติม แคปหน้าจอใบนี้ไป พร้อมกับงวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณได้ 346 ทุกท่าน งวดใหม่ 346 แนวทางของแอดมุกนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขติดบนเลขเด่น 3 ตัวของแอดหลวงปู่ชัย งวดที่ผ่านมามีเลข 6 ทุกท่าน 6 เข้าหน่วย 3 งวดหลังสุด เข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ได้ 345 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ เลขเด่นบนแบบ 4 ตัว งวดประจำวันที่ 1/8/67 อาจารย์คำนวณได้ 345 ต่อมาก็แนวทางเด่นหน่วยล่างนะครับ เลขเด่น 3 ตัว อาจารย์คำนวณได้ 1 2 3 1 2 3 ตัวเด่นก็เห็นจะเป็นเลข 2 นะครับ อีกหนึ่งสูตรคำนวณของแอดหลวงปู่ชัย ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นครบบนของแอดใบหนาด งวดที่ผ่านมายังเดินดีอยู่นะครับ มี 3 กับ 6 ทุกท่าน หวยออก 336 สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 01 23 56 89 ทุกท่าน ใครชอบใครตามก็แคปหน้าจอเอานะครับ 01 23 56 89 วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ฝั่งทางซ้าย ครบบนของแอดใบหนาด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนแบบ 3 ตัวปี 2567 แนวทางของเจ๊ไลไลพัทยา งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 036 นะครับ ก็มา 2 ตัวเลยทุกท่าน มี 3 กับ 6 ที่เข้า งวดใหม่สูตรนี้คำนวณได้ 358 นะครับ 358 เด่นบนเลขเด่น 3 ตัว ยังอยู่กันที่แนวทางของเจ๊ไลไลพัทยา ใบนี้เป็นข้อมูลสูตรดึงเด่นนะครับ เลขเด่น 2 ตัวงวดที่ผ่านมาได้ 3 กับ 7 3 มานะครับ งวดก่อนหน้านั้นได้ 2 กับ 9 9 ไปล่างนะครับ งวดที่ออก 50389 3 งวดหลังสุด เข้าทั้งหมดทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้ 2 กับ 8 นะครับ ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไป เลขดึงงวดใหม่ได้ 2 กับ 8 วันที่อยู่ด้านบนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดคนโคราชลักไก่ชนนะครับ สูตรเด็กปั่นจักรยานทุกท่าน วิ่งบนล่างเลขวิ่ง 2 ตัว งวดที่ผ่านมา อาจารย์คำนวณได้ 3 กับ 6 ก็เข้าทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ไปบนทั้งคู่ หวยออก 336 งวดใหม่อาจารย์ใจดีแบ่งปันให้แล้วนะครับ อยู่ด้านล่าง คำนวณได้ 5 กับ 8 ทุกท่าน 5 กับ 8 ตามนี้ครับ แนวทางของแอดคนโคราชลักไก่ชน วิ่งบนล่างเลขวิ่ง 2 ตัว สูตรเด็กปั่นจักรยานที่เราคุ้นเคย ต่อมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียวนะครับ สายโมของแอดบิว งวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้เลข 1 1 หลุดลงไปล่างนะครับ หวยออก 33621 แนวทางของอาจารย์โดยรวมนะครับ 6 งวดหลังสุด เข้า 4 หลุด 2 โดยงวดที่หลุดนี่ลงไปล่างทั้ง 2 งวดเลยทุกท่าน ก็จะมีงวดล่าสุดกับงวดวันที่ 1/6 นะครับ งวดนั้นอาจารย์ให้ 2 มานะครับ งวดที่ออก 59342 สถิติตามที่เห็นนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย บนตัวเดียวของอาจารย์ได้เลข 9 ทุกท่าน ชอบตัวเลขของอาจารย์ก็เก็งได้หมดเลยนะครับ บนตัวเดียวสายโมของแอดบิว ต่อมาก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับ เลขติดบนล่างทุกท่าน เลขเด่น 4 ตัว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 3 4 5 แล้วก็ 7 นะครับ 3 4 5 7 ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นหลักร้อยนะจ๊ะ ของแอดคนบนฟ้าพารวย งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 3 อยู่ครับ กลับมาเดินต่อนะครับ หลังจากงวดก่อนหลุดไป 3 งวดหลังสุดเข้า 2 หลุด 1 งวดใหม่ ใบด้านบนฝั่งทางซ้าย คำนวณได้ 47 86 05 39 ทุกท่าน 47 86 05 39 หลักร้อยนะจ๊ะ ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง 10 บนคู่คี่ของอาจารย์คูเมืองเซียนหวยขั้นมหาเทพ งวดที่ผ่านมาหลัก 10 ของอาจารย์ได้เลขคี่ก็เข้านะครับ หวยออก 336 งวดใหม่ได้เลขคู่ทุกท่าน ใบฝั่งทางขวา งวดนี้อาจารย์ให้มาเร็วก็ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชมเร็วนะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างทุกท่าน 10 บนได้เลขคู่ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่น สน.บนเลขเด่น 4 ตัวของแอดเกษม งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 3 นะครับ มีเลข 3 เข้า 10 งวดก่อนหน้านั้นมีเลข 3 เข้าหน่วยแถมหลักร้อยมาด้วย 2 งวดหลังสุดเข้านะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาคำนวณได้ 5670 ทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ เด่น สน.บนเลขเด่น 4 ตัวแอดเกษม งวดใหม่ได้ 5670 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสูตรจับคู่นะครับ ของแอดเจเน็ตทุกท่าน สน.บน 2 สูตร งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์มี 36 ทุกท่าน ตรงๆ นะครับ หวยออก 336 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์ใจดีจัดทำมาให้แล้ว ผมก็ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชม ชอบก็แคปหน้าจอไป ไม่ชอบใจก็ผ่านนะครับ ไปดึงชุดเด่นเอา ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น สน.ล่างเลขเด่น 4 ตัวของแอดหนาวน้ำค้าง งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์เข้า 2 ตัวนะครับ มี 1 กับ 2 5 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดทุกท่าน งวดใหม่ได้ 0278 นะครับ สูตรนี้อาจารย์ให้มาแล้ว ใครตามใครถามหา แคปหน้าจอให้ไวนะครับ 0278 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่าง 3 ตัวสูตร 2 ของแอดวูด งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข 1 งวดใหม่คำนวณได้ 235 ทุกท่าน 235 เด่นล่างเลขเด่น 3 ตัวสูตร 2 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางล่าง 4 ตัวเน้น 10 งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ยังเดินดีต่อเนื่องนะครับ มา 2 ตัวกันเลยทีเดียวเชียว มี 2 เข้า 10 มี 1 เข้าหน่วยนะครับหวยออก 21 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่านคำนวณได้ 5718 นะครับ 5718 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ ล่าง 4 ตัวเน้น 10 งวดใหม่อยู่ด้านล่าง 5718 ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง 10 หน่วยล่างเลขเด่น 4 ตัวของ by @K13 งวดที่ผ่านมามีเลข 1 นะครับ เข้าหลักหน่วย 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาอาจารย์คำนวณได้ 7812 นะครับ 7812 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ 10 หน่วยล่าง เลขเด่น 4 ตัว by @K13 ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 ล่างเลขเด่น 4 ตัวของแอดปลายฝันนะครับ งวดที่ผ่านมามีเลข 2 ทุกท่าน แล้วก็แถมหลักหน่วยมาด้วยก็คือเลข 1 นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 1 2 3 2 งวดหลังสุดเข้านะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้ 4 5 6 ทุกท่าน เด่น 10 ล่างเลขเด่น 3 ตัวของแอดปลายฝัน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดใต้ฟ้างวดที่ผ่านมาเลขเด่นตัวเดียวของอาจารย์ได้เลข 2 ลงไปล่างทุกท่าน ส่วนเลขชุดของอาจารย์ที่ให้มานั้นไม่มี 21 นะครับ สถิติ 4 งวดหลังสุดเลขเด่นของอาจารย์เข้าทั้งหมด ส่วนเลขชุดก็มีหลุดบ้างนะครับแคปหน้าจอได้เรียงดูได้เพิ่มเติม งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้เลข 4 เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางมี 41 43 46 47 แล้วก็ 49 41 43 46 47 49 ทุกท่านแอดใต้ฟ้า ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดอินดี้ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ สามงวดหลังสุด แคปหน้าจอไล่เรียงดูเอาทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับ 1/8/2567 เลขเด่นของอาจารย์ได้ 8 กับ 7 สองตัวมี 81 82 83 87 17 07 กัน 16 กับ 66 ครับ ข้อมูลมีเข้ามีหลุดต้องขออภัยด้วย ต่อมาก็แนวทางของแอดหนึ่งวิภาคนะครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์ใช้ใบนี้ทุกท่าน ก็คือใบที่ 2 นะครับ ที่อาจารย์อัปเดตให้ใหม่ แนวทางของอาจารย์มี 21 นะครับ ข้อมูลล่างเข้าตรงๆ หวยออก 336 21 งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับ ใบฝั่งทางขวา 1 สิงหาคม 2567 ข้อมูลบนอยู่ด้านบนทุกท่าน สำหรับแนวทาง 2 ตัวมี 05 96 แล้วก็ 14 ข้อมูลล่างก็อยู่ในส่วนด้านล่างนะครับ แนวทางของแอดหนึ่งวิภาค ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ